คำถามต่อไป มีอานิสงส์ศีลข้อหนึ่งว่าสีเลนะโภคสัมปทา จะถึงพร้อมด้วยโภคสมบัติได้ก็เพราะศีล ถ้ายังมองไม่เห็นว่ารักษาศีลแล้วจะมีโภคสมบัติได้อย่างไร บางคนรักษาศีลยิ่งจนอีกซะด้วยซ้ำไป จะมิผิดไปหรือ ขอได้โปรดอธิบายให้หายข้องใจด้วย ตอบ อานิสงส์ศีลข้อนี้ท่านว่าไว้ถูกต้องแล้ว คือผู้รักษาศีลนั้น จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม เมื่อเขาไม่ทำชั่วก็ถือว่ารักษาศีลทั้งนั้น เมื่อไม่ทำชั่วก็ไม่ผิดอะไร คนที่ไม่มีความผิดก็สามารถจะอยู่ในสังคมกับเขาได้อย่างเปิดเผย ไม่ต้องหลบซ่อน ไม่ต้องหนีหน้าใคร จะไปไหนมาไหนจะประกอบการธุรกิจอะไรก็ทำได้อย่างปกติ ทำมาหากินได้เหมือนชาวบ้านทั่วไป เมื่อประกอบอาชีพธุรกิจได้อย่างนี้ ทรัพย์สมบัติก็มีมา โภคะก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ รักษาศีลทำให้มีโภคสมบัติอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่ง การรักษาศีลนั้นเป็นเหตุให้ประหยัดและไม่สิ้นเปลือง เพราะคนรักษาศีลจะไม่สิ้นเปลืองมาก ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้เกือบทั้งหมด แม้ที่จำเป็นก็ลดลงได้เป็นส่วนใหญ่ โภคสมบัติที่มีอยู่ก็ไม่สูญหายสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ ทำให้มีโภคสมบัติเหลือไว้กินใช้ได้นาน นอกจากนั้น การรักษาศีลเป็นเหตุให้ได้สมบัติอย่างสูงคือ สมบัติทิพย์ เพียบพร้อมด้วยสุขทิพย์ในแดนสวรรค์ เพราะผู้รักษาศีลย่อมมีสุคติสวรรค์เป็นที่ไป ย่อมได้เสวยสุขสมบัติในที่นั้น หรือหากกลับมาเกิดใหม่ ย่อมได้เกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง สมบูรณ์ ด้วยโภคสมบัติ ไม่เกิดมายากจนลำบากลำบน เหมือนกับคนที่ไม่เคยรักษาศีล สรุปว่าอานิสงส์ศีลข้อนี้ คือเป็นเหตุให้ได้โภคะ เพราะประกอบอาชีพสุจริต เป็นเหตุให้รักษาโภคะไว้กิน ไว้ใช้ได้ เพราะประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย และเป็นเหตุให้ได้โภคะทิพย์ในสุคติภูมิ เหล่านี้คืออานิสงส์ของศีลข้อที่ว่าสีเลนะโภคสัมปทา จะถึงพร้อมด้วยโภคสมบัติได้ ก็เพราะศีล ทราบดังนี้แล้วก็พึงรักษาศีลกันเถิด ต้องการร่ำรวย ต้องการอยู่ดีมีสุข ต้องการมีโภคสมบัติก็ลองมารักษาศีลให้มั่นคงกันดูเถิด จะไม่พลาดอานิสงส์ศีลข้อนี้เลย ตรงกันข้าม หากไม่รักษาศีลหรือรักษาศีลแล้ว ไปละเมิดศีลเข้าเช่น ไปฆ่าคนหรือลักทรัพย์เขาไว้ ก็ต้องหลบต้องซ่อนหนีมือกฎหมาย ระแวงระวังอยู่ร่ำไป ไม่เป็นอันทำมาหากิน อยู่ไม่เป็นที่ จะมาหาลูกหาเมียแต่ละครั้งก็ต้องหลบต้องซ่อน ประกอบธุรกิจประจำก็ไม่ได้ อย่างนี้แล้วทรัพย์สินจะเกิดได้อย่างไรกัน ถึงหากถูกจับได้ก็ต้องถูกลงโทษอยู่ในคุกในตาราง ทำมาหากินอย่างชาวบ้านไม่ได้ ทรัพย์สมบัติที่เคยมีก็ร่อยหรอลงไป บางครั้งลูกเต้าก็อดอยากขาดที่พึ่ง บางคราวภรรยาก็ไปมีสามีใหม่อีก จะห้ามปรามเขาก็ไม่ฟัง เพราะหาเลี้ยงเขาไม่ได้เสียแล้ว หรือเมื่อต้องหลบซ่อนตัวหนีมือกฎหมายอยู่ ก็ต้องใช้จ่ายทรัพย์สินที่มีอยู่ กินใช้ก็หมดไปเรื่อยๆ หรือหากต้องต่อสู้คดีความ ก็ต้องใช้จ่ายมหาศาล ถึงหมดเนื้อหมดตัวก็มี ผิดศีลเพียงข้อเดียวยังมีโทษขนาดนี้ ถ้าผิดหลายๆข้อจะเดือดร้อน และผลาญโภคะขนาดไหน ดังนั้น ที่พระท่านว่าคนที่จะมีโภคสมบัติพร้อมมูลได้นั้น ก็เพราะศีลจึงถูกต้องแล้ว ที่ว่าคนรักษาศีลบางคนยากจนลงเรื่อยๆนั้น ก็เป็นจริงสำหรับบางคนเท่านั้น แต่ก็มีข้อเท็จจริงอยู่ว่า เพียงแต่รักษาศีลอย่างเดียวยังไม่พอ สำหรับชาวบ้าน เพราะศีลทำให้มีโอกาสอยู่ร่วมกับชาวโลกอื่นได้ อย่างปกติสุข แต่หากจะให้เกิดโภคสมบัติแล้ว ต้องประพฤติธรรมกำกับด้วย คือในขณะรักษาศีลนั้น ก็ต้องขยันหมั่นเพียรแสวงหาทรัพย์สมบัติโดยทางที่ถูกที่ควรด้วย จึงจะมีทรัพย์สินมากมูล เรียกว่าใช้ศีลเป็นสะพานทอดไปหาโภคะ ใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือผลิตโภคะนั้นขึ้นมา แต่คนที่จะรักษาศีลอย่างเดียวถึงจะจนก็จนแต่ทรัพย์ภายนอก ส่วนทรัพย์ภายในคืออริยทรัพย์ของเขามีอย่างสมบูรณ์ คนอย่างนี้ทางศาสนาไม่ได้ถือว่าเป็นคนจนเลย ดังพระบาลีว่า อัทลิโทติตัง อาหุ อโม คันตัสสะ ชีวิตัง แปลว่าบัณฑิตทั้งหลายเรียกบุคคลผู้มีศรัทธามั่นคง มีศีลเลื่อมใส ในพระสงฆ์และมีความเห็นตรงนั้นว่าผู้ไม่จน ชีวิตของเขาไม่ไร้ค่าเลย ดังนี้ อันทรัพย์ภายในนี่แหละ จะเป็นสิ่งอำนวยความมั่งมีให้เขาในภายหน้า